โอเคครับผมแก้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ขอจบงานครับ ผมต้องการอย่างนี้แหละ <laughs> ใครว่าไม่สวยยังไงก็แล้วแต่ครับผมอยากได้อารมณ์อย่างเงี้ย โอเคครับ แล้วก็แต่วันหลังผมจะไม่ทำหนาอย่างนี้ละ อันนี้แบบคำนึงถึงมิติ เอ้ย ด้านหลังใกล้ไกลลึก <laughs> เลยไปกันใหญ่สีทับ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 ไป โอเคครับ ขอจบงานครับ แต่ปางสามยอดลพบุรีบ้านเราครับโน้ตว่าไม่สวยเก่าขอโทษครับ ขอหยุดจริงแล้ว ดูงานไม่ออกก็เลย แก้ไปแก้มาเลยครับ ขอหยุดแค่นี้แล้วครับ ดูด้านหลังโอ้โห เป็นรอยเลยเต็มเลยกดเกิด <laughs> โอเคครับ ขอหยุดจริงๆแล้วครับ เดี๋ยวลพบุรีบ้านเราครับ ว่าไม่สวยเก่าขอโทษครับ <laughs> เอาสีกับเส้นปากกามาผสมผสานครับ <laughs> ไปแล้ว ชอบโปสการ์ดมาดูด้วยตานะครับ เดี๋ยวเชิญที่กล้องนะครับ บางครั้งกล้องก็เก็บไม่หมด แต่พอดูไกลๆปุ๊บทอนเส้นไปเยอะ พอดูใกล้ๆนี่เห็นความยุบยิบ เอาเส้นบนเข้าไปผนวกด้วยมาช่วยด้วย <laughs> มั่วตัวไปหมด โอเคครับ ขอหยุดแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนหยุดจริงแล้ว